สวัสดีค่ะหยกศรียุพาค่ะ ในนามบริษัท Trinity Group Corporation ค่ะสะดวก
สวัสดีค่ะ พันชจิรารัตนโสพลค่ะ นักธุรกิจบริษัท Trinity Group Corporation ค่ะ
วันนี้คุณพันธุ์เรามาทำอะไรกันคะ
โอ้วันนี้นะต้องมาพูดถึงว่า Trinity Group ของเราอะใช้ระบบเขาเรียก on tour ต่างจังหวัดค่ะคนให้การต้อนรับดีมาก
ที่เราไปเนาะจุดแรกเลยเนาะแพร่แล้วก็นครปฐมนะ
ค่ะแพร่ค่ะ สามพรานใช่ไหมคะ
แล้วเพิ่งไปมาล่าสุดที่ไหนคะคุณพันธุ์
ก็สุรินทร์ยโสธรตอนนี้ที่กำลังจะมีในเร็วๆนี้ก็คือสิงห์บุรีกำแพงเพชรแล้วก็สระบุรีแล้วเป็นไงพี่หยกระบบเรา
ค่ะ โอ้มันทำงานง่ายค่ะเพราะว่าอย่างตัวหยกเองเนาะก็คือไม่ได้เก่งออนไลน์มาก่อน
ค่ะ
แต่ที่นี่มีที่ปรึกษาแล้วก็สอนแบบจับมือทำตลอดการเส้นทางคุณพันธุ์แล้วอายุ 63อ่ะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าสะดวกสบายแล้วเวลาเราไปในพื้นที่แต่ละจังหวัดแล้วการตอบรับนะคะสำหรับคนที่ไม่เป็นออนไลน์แล้วก็สามารถทำได้โอ้โหมันสุดยอดระบบเราก็ง่ายด้วยแล้วส่งต่อไม่ใช่ทั่วเมืองไทยนะไปทั่วโลก
อืม อืม โอ้โห
นี่แหละมันเจ๋งตรงนี้เลย
เนี่ย คือมันระบบที่มันดีคือไงรู้ไหมคะน่ะได้มีโอกาสไปส่งต่อเนาะอย่างทุกคนนะคะตอนนี้ไม่ว่าจังหวัดไหนก็แล้วแต่นะคะทุกคนน่ะต้องการสร้างรายได้อยากมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางจริงๆแล้วบางคนน่ะเคยผ่านประสบการณ์มาแล้วแต่ทำแล้วไม่สำเร็จ แต่ทำไมที่นี่ที่พันอะไปส่งแล้วอะคนตอบรับให้การตอบรับเยอะมากเพราะอะไรรู้ไหมพี่หยกมันทำงานง่ายมากๆแล้วที่สำคัญเรามีที่ปรึกษา
ใช่
มีเครื่องมือมีระบบอะของบริษัทอะที่จะช่วยอะทำให้ทุกคนทำงานง่ายๆแล้วสร้างรายได้ได้จริงๆ
ค่ะ ใช่ครับ
จนทุกคนน่ะตอบรับแล้วก็เราอะต้องการเลยนะคะว่าใครอะที่อยากมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราอะเรามีทีมมีที่ปรึกษาจับมือแล้วก็สำเร็จไปด้วยกันอยากไปทุกจังหวัดเลย
ใช่ค่ะเพราะตอนนี้หยกมองนะคุณพันธุ์ก็คือหยกอะอยากได้ผู้นำในพื้นที่หยกว่ามันโอเคมากๆเลย
ใช่
ใครๆก็ทำได้
ถูกต้องพันอะเป็นเจ้าของธุรกิจความงามมาก่อน 20 ปีเชื่อไหมคะ ในร้านพันไม่มีระบบอะไรรองรับเลย แล้วก็ที่สำคัญในเรื่องของการลงทุนสูงมากๆ ในเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ พอมันเจอวิกฤตอะค่ะ สุดท้ายเราก็ต้องหาอะไรทำที่มันเป็นออนไลน์ แล้วมันสามารถทำได้ง่ายๆ แล้วการลงทุนน้อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะของหยกนะคุณพันธุ์นครปฐมสุรินทร์ร้อยเอ็ดศรีสะเกษแล้วก็ยังมีปากช่องอีกค่ะ
โอ้โห
แล้วของคุณพันธุ์ล่ะคะ
เพราะว่าล่ะคะ มีแพร่นะคะ กำแพงเพชร ยโสธร สระบุรี แล้วก็อีกหลายๆจังหวัดค่ะ เราต้องการผู้นำนะคะ มาร่วมเอาระบบของเรานะคะ ไปสร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะ